หน่อยครับ เจ้าของเขาก็บอกว่า ไม่เคยมีปัญหาอะไรไม่หายนะครับ แต่หยิบโซ่กับกุญแจมาให้ครับ Thailand Touring Rider ไปทำไร เส้นทางจากเวียงจันทร์สู่ท่าสีครับ วันนี้เราออกเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทร์ครับ มุ่งหน้าทางทิศตะวันออกครับ
ตอนนี้เราลงจาก 450 ตัดทะลุมานะครับตัดเป็นเขตพิเศษ อุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น 13 ใต้นะครับ ตอนนี้ก็ ตัดมาถึงสาย 13 แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวลงตรงนี้นะครับ หลัก 20 โดยประมาณมีร้าน ตรงนี้มีร้านเฝอ แม่ล้อมนี่ร้านเฝอแม่ล้อมนี่แซ่บครับแซ่บแซ่บ ร้านเฝอดังนะ
วันนี้เราจะเดินทางกันไม่ไกลครับ จากเวียงจันทร์สู่ บ้านท่าสี แขวงบริคำไซครับ การเดินทางในวันนี้เราก็จะมุ่งหน้าลงใต้โดยใช้ ทางหมายเลข 13 นะครับ จากเวียงจันทร์ ถ้าทางหมายเลข 13 จะลงมาทางใต้เขาก็จะเรียกว่าหมายเลข 13 ใต้นะครับ ทางนี้ก็จะมุ่งหน้าสู่ แขวงบริคำไซครับ แล้ววันนี้เราก็จะนอนใน บ้านบ้านหนึ่งที่ สุดเขตบริคำไซเลยครับ เดี๋ยวตามไปชมกันครับ
ก็ยังต้องแวะข้าวจี่แซบเวียงฟ้าคือเก่าครับ แวะมาซื้อของตุนเสบียงนะครับ แล้วก็ออกเดินทางกันต่อครับ บ้านเท้านะครับ หรือว่าเป็นปากงึมนะ นี้13ใต้รถเยอะ
จะเห็นได้ว่าทางสายใต้นี่ครับ 13 ใต้นี่จะรถเยอะครับ เพราะว่าก็เป็นเส้นทางสายเดียวเนาะ ที่จะต้องวิ่งลงไปทางภาคใต้ นอกจากนั้นทางสายนี้ยังวิ่งขึ้นไปทางภาคเหนือ อย่างเชียงขวางได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปทางหัวพันนะครับซำเหนือได้อีกเช่นกันครับ มาถึงตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านไร่ครับ เรากำลังจะข้ามสายน้ำงึมที่ ตรงบ้านไร่นี่ครับ พอข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เลยไปอีกหน่อยหนึ่ง เราก็จะสิ้นสุดเขตของ แขวงนครหลวงเวียงจันทน์ครับคุณผู้ชม ให้จำง่ายๆครับ ข้ามปากงึม ข้ามน้ำงึมตรงนี้นี่ ใกล้แหละ ใกล้จะสุดเขตของนครหลวงเวียงจันทน์แล้วครับ พอมาฝั่งนี้บ้านนี้อีกนิดเดียวนะครับ เราจะเห็นว่าถนนตรงนี้ยังเป็นถนน2เลนนะครับ ยังไม่มีเส้นยังดูเป็น ถนนแบบยังไม่เสร็จไม่เรียบร้อยเนาะ เห็นได้ข่าวว่าเร็วๆนี้จะมี การทำถนนช่วงจากตรงนี้ถอยหลังกลับไป ที่ทางที่เราผ่านมาทั้งหมดนะครับ ให้เชื่อมต่อกันตรงแถวแถวหลัก 20 มาจนถึงแถวนี้ครับ พอข้ามมาตรงนี้ครับ จะเห็นเลยครับว่าถนน ดีเรียบร้อย นี่เข้าเขตเมืองท่าพระบาทครับ เห็นเส้นถนนเห็น ถนนดีๆ มีไหลทางแบบนี้ครับ เราเข้าสู่เขตแขวงบริคำไซแล้วครับ ที่เมืองท่าพระบาทครับ ถนนดีดูมาตรฐานเลยนะครับ โอ้ อีกหน่อยนะครับคุณผู้ชม ลงใต้นี่ ขับกันสบายเลยครับ ทางดีครับคุณผู้ชม ผ่านมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นครับ ตรงนี้เป็นตัวเมืองท่าพระบาทนะครับ
ฮอดแล้วเด้อเมืองท่าพระบาทครับ
ก็ ดูเจริญดูมีบ้านเรือนบ้านช่องเต็มไปหมดครับนะครับ ที่เมืองท่าพระบาทเนี่ยครับยังเป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ สำหรับสายเดินทางเนี่ยจำมาร์กตรงนี้ในวิดีโอนี้ไว้ให้ดีๆครับคุณผู้ชมครับ จะเห็นป้ายบอกทางตรงนี้นะครับ เป็น overhead billboard แบบนี้ครับ ตรงนี้คือบ้านป่าไลครับ เมืองท่าพระบาท จุดที่จะเลี้ยวเข้าไปไซสมบูรณ์นะครับ จุดหมายที่ใครหลายๆคนอยากไปครับ เมื่อก่อนเราจะเรียกตรงนี้ว่า ไปเลี้ยวเข้าไซสมบูรณ์แถวๆท่าบกครับท่าบกอยู่ข้างหน้าเป็นหมู่บ้านข้างหน้านะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านป่าไลครับ เอาตามหมายของ ของทางการลาวเลยเนาะ ลงมาตรงนี้ก็จะเป็นท่าบกครับนะครับ ก็ให้สังเกตง่ายๆแบบนี้ครับ เราก็จะจำได้ง่ายสะดวกดีนะครับ การเดินทางในตอนนี้ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นิดหนึ่งครับ ตอนแรกก็ไม่อยากจะตัดวิดีโอนี้ ออกมาให้คุณผู้ชมหรอกนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงสั้นๆครับ แต่ว่า มีอยู่แหละ ก็อยากให้คุณผู้ชมได้ชมครับว่า เส้นทางสายใต้ 13 ใต้ตอนนี้เป็นอย่างไรแล้ว สะดวกสบายแบบไหนแล้วเพื่อเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ตัดสินใจนะครับ พอหลุดออกมาเนี่ยในเขตท่าพระบาทนี่เห็นวิวภูเขาทางด้านซ้ายนี่สวยเลยครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเทือกของภูเบี้ยภูเขาควายหรือภูเขาควายนั่นแหละครับ ก็สวยงามเลยครับ ผ่านมาตรงนี้จะเป็นตลาดขายปลาบ้านน้ำจิงครับ ของขายเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม
ก็จะเป็นแหนมนะครับ เป็นปลาลมควันนะครับ เป็นปลาตากแห้งนะครับ เป็นปลาร้านะครับ ปลาน้อยนะครับ
ปลาสดปลาแห้งปลาแปรรูปแหนมปลาโอมีทุกอย่างครับตรงนี้ ก็เป็นอีกจุด ขายปลาเนาะเขาเรียกตลาดปลาแคมของ อยู่บนเส้นทางสายใต้นี่ครับ ตอนนี้เราก็จะเลียบเลาะไปกับ สายน้ำโขงเลยช่วงนี้เป็นช่วงที่ เรากลับมาเลียบเลาะกับแม่น้ำโขงแล้วก็เห็นสายแม่น้ำโขงนะครับฝั่งตรงข้ามเราก็จะเป็นเขตของ เมืองบึงกาฬนะครับบึงกาฬบ้านเรานั่นแหละครับ ตอนนี้เรามาถึงฝั่งตรงข้ามบึงกาฬแล้วเนาะ ทางดีครับทางเส้นนี้นะครับ ก็ ถือว่า สะดวกสบายทำเวลาได้นะครับ แต่รถเยอะครับใช้ความเร็วค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้น ต้องขับด้วยความระมัดระวังเลยนะครับสำหรับใครที่ จะใช้ทางสายใต้นี่ เพราะว่าต้องบอกว่า ขับอยู่เส้นทางอื่นนี่ มาขับ13ใต้ช่วงนี้นี่ฟีลเปลี่ยนเลยนะครับ นี่ยังกับทางด่วนในประเทศลาวเลยครับ
ปากกล้วยปากกล้วย
ก็ขับมาเรื่อยๆครับขับมาเรื่อยๆมาถึงบ้านทวายนะครับทางนี้นะครับเป็นบ้านปากทวายนะครับ เราก็จะเห็นครับว่า มีชุมชนบ้านเรือนอยู่ตลอดสองข้างทางครับ จากช่วงนี้ไปครับเรากำลังจะเข้าสู่ เมืองเอกของ เรียกว่าอะไรเนี่ยเมืองเอกของแขวงบอลิคำไซครับ ที่ ใครหลายๆคนรู้จัก ที่ใครเคยได้ยินเพลงครับ กุหลาบปากซันก็ที่นี่แหละครับปากซันครับ เราจะเห็นป้ายตรงนี้ครับด่านสากลปากซันครับ ในอดีตครับปากซันมีด่านสากลนะครับแต่เป็นด่านท่าเรือครับ ตอนนี้ เรามีสะพานมิตรภาพแห่งล่าสุดอยู่ที่ปากซันบึงกาฬครับ จะเปิดใช้ ภายในสิ้นปีนี้หรือต้นปีหน้าที่ผมยัง ไม่แน่ใจเนาะแต่เห็นว่าเหมือนจะเปิดปลายปีนี้นะครับหลังจากวิดีโอนี้ออกไป มาข้ามน้ำเงียบกันตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะเข้าสู่ เขต ตัวเมืองปากซัน เมืองที่เป็นเมืองเอกของแขวงบริคำไสกันครับ ที่เมืองปากซันนี่ Thailand Touring Rider ก็พาคุณผู้ชมมา หลายครั้งหลายทีแล้วนะครับเราผ่านไปผ่านมาตรงนี้เป็นประจำนะครับ ที่บริคำไซนี่ถ้าใครต้องการความสะดวกสบายนิดนึง ก็พักที่ปากซันนี่ได้ครับแต่วันนี้ ตามหัวข้อ ตอนนี้เลยครับเราจะไปนอนที่ท่าสี เราก็จะต้องมาถึงปากซันเห็นป้ายแขวงเชียงขวางเลี้ยวซ้ายนะครับที่3แยก4แยกสิตรงนี้มันเลี้ยวลงไปทางขวาได้เนาะ เราจะมาเลี้ยวซ้ายกันที่แยกนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไป มุ่งหน้าสู่แขวงเชียงขวางตรงที่ผมกล่าวไปว่า แต่แม้จะเป็นทาง13ใต้แต่ก็สามารถจะขึ้นไปทางเหนือได้เช่นกัน ทางนี้เป็นทางเที่ยว ของรถประจำทางที่จะขึ้นไปที่แขวงเชียงขวางด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้ก็ถือเป็นทางหลักครับ และบ้านท่าสีที่เราจะไปในค่ำคืนวันนี้เนี่ยในเย็นวันนี้เนี่ยนะฮะ ก็ต้องใช้เส้นทางนี้ครับ ทำไมผมถึงไปท่าสี ไม่มีอะไรเลยครับคุณผู้ชม วันนั้นเรา เลท การเดินทางออกไปเยอะมากนะครับแล้วก็ ท่าสีเป็น อีกบ้านหนึ่งที่ผมผ่านมาเป็น10 ปีแล้วแล้วก็ไม่เคยได้นอนเนาะ ในรอบนี้ก็เลยอ้าวเวลาเหลืออยู่ขนาดนี้พอจะไปถึงท่าสีได้ไหม ถ้าไปได้ ก็ไปนอนท่าสีกันครับวันนี้ นั่นเลยเกิดเหตุการณ์ที่ว่างั้นเราก็ลุยไปถึงท่าสีครับ พอออกจากตัวเมืองปักซันมาได้นิดนึงนะครับ ก็จะมีช่วงที่ไม่มีชุมชนนะครับ ดูเป็นป่าๆแบบนี้หน่อย แต่ ไม่ได้ยาวไกลอะไรมากมายครับเพราะเมืองถัดไป เราก็เคยมานอนแล้ว เมืองนี้ชื่อว่า เมืองบริคันครับ ที่เมืองบริคันนี่เมื่อกี้เราเพิ่งผ่านเฮือนพักทางด้านซ้ายที่เราเคยพักมาแล้วนะครับ ที่เมืองบริคันนี่ก็ถือเป็น เมืองใหญ่ บนลายทางสายนี้ครับ จากปากซันก็จะเป็นบริคันนี่แหละครับที่เป็นเมืองใหญ่นะครับ ถ้าจะมาพักจะมาแวะบริคันก็พอจะมี สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้ พอได้เลือกหาเลือกใช้กันบ้าง เมืองนี้ใหญ่นะครับ ใหญ่โตทีเดียว วันนั้นเรามาถึงที่ ปากซันกันนี่ก็ต้องบอกว่า เป็นเวลาบ่ายแก่ๆแล้วครับคุณผู้ชม แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนที่จะไปท่าสีเนาะ แล้วผมก็คุ้นเคยกับทางเส้นนี้ดีครับ การจะไปถึงท่าสี เราผ่านมาแล้วหลายครั้ง ดูสิครับ พระอาทิตย์ไล่ก้นมาแล้วครับใกล้จะตกดินเต็มที่แล้ว เราเพิ่งถึงบริคันครับ สภาพเส้นทางของ ปากซันบริคัน ก็จะประมาณนี้นะเริ่มมีถนน เสียบ้างเป็นหลุมเป็นบ่อบ้างนะครับ มีการซ่อมบ้างมีการพังบ้าง ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับ ใครที่จะไปหลังจากวิดีโอนี้ออก อย่างที่ผมบอกในหลายตอนของ คลิปของเราครับว่า ทางในลาวตอนนี้เปลี่ยนเร็ว บางทีอาจจะมีสภาพเปลี่ยนแปลงไป อย่างรวดเร็วนะครับอาจจะพังอาจจะ เป็นหลุมเป็นบ่อมากมายครับ นี่พอสุดเมืองบริคันนี่ขึ้นเขา ลูกนี้ก็กำลังทำทางคอนกรีตตรงโค้ง ชุดนี้นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นโค้งที่ ชันพอใช้ได้นะครับ ตอนนี้ได้ถนนคอนกรีตขึ้นมาใหม่ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับแต่วันนั้น มีเหตุการณ์รถใหญ่2คันสวนกันบนทางคอนกรีตเลนเดียวครับ กว่าจะ ผมจะผ่านไปได้เนาะ ก็เอาเรื่องครับเพราะว่าเขาทำทางไว้แล้วก็มีเศษวัสดุกองอยู่บนไหลทาง มากมาย ผมคิดว่าคงเป็นเพราะว่า รถใหญ่ วิ่งลงมาก็ไม่ได้เห็นรถใหญ่ซึ่งเป็นรถน้ำมันอีกคันกำลังวิ่งขึ้นไปครับ ก็อาจจะเบรกไม่ทันหรือยังไงครับ มาปะกันอยู่ตรงเนินตรงนั้นแหละครับข้างหน้านั้น ก็ ผมมาถึงนี่ก็คือไม่มีใครไปใครมาได้แล้วนะ ก็ต้องรอครับรอกันอยู่พักใหญ่ กว่าเขาจะเคลียร์กันได้ เขามาติดกันอยู่ตรงนี้แหละครับรถน้ำมันจะขึ้นไป รถ10ล้อจะลงมา ทางมันก็มีแค่เลนเดียวครับแล้วก็มีความสูงเนาะ การที่เราจะไปจอดก็ดูลาดเลาก่อนครับคุณผู้ชม ว่าเขาเอานี่หินมาหนุนไว้แล้วนะไม่ไหลมาใส่เรานะจอดแล้ว อยู่ในโซนที่ถ้ารถคันนั้นจะไหลลงมาแล้วเป็นอันตรายกับเราไหมอันนี้ต้องดูครับผมจอดอยู่ตรงนี้แล้วก็เดินลงไปดูนะครับ รออยู่นานครับ พักใหญ่ทีเดียวกว่าจะผ่านมาได้ครับ เมื่อผ่านมาได้แล้ว ก็ มุ่งหน้าครับ หนีตะวันแยงก้น เพื่อที่จะไปให้ถึงท่าสีในคืนนี้ครับ ก็ ลุยกันต่อครับคุณผู้ชม
เอาขอบใจขอบใจ
ผมไปบีบแต่ตอนจะขึ้นไปส่งสัญญาณให้เขาเขาก็ จอดให้ครับ ก็ต้องขอบใจกันหน่อยครับ ที่รถเกษตรกรรมก็จอดให้อย่างดีเลยนะครับ ก็ ถือเป็นน้ำใจบนถนนครับ จากนี้เราก็กำลังไต่ลงเขาอย่างเดียวครับ ตอนนี้สำหรับผมในวันนั้นนะ ก็ ไปให้ ไกลที่สุดก่อนที่จะหมดแสงครับ ก็เป็นวิธีการเดินทางใน ประเทศลาวเนาะ เพราะว่า ครั้งก่อนที่ผมเดินทางผ่านเส้นนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับ สภาพเส้นทางก็ยังดีกว่านี้นะ ณวันนั้นที่เดินทางไปถึง เราก็รู้ได้เลยครับว่า ทางเริ่มมีสภาพแย่ลงกว่าเดิม เพราะฉะนั้น เวลาที่คำนวณไว้ ก็อาจจะต้องเลทออกไปบ้างครับ มาถึงช่วงนี้ก็จะมี ภูเขาขนาบข้างเหมือนวิ่งลงไปในร่องเขาครับ แสงกำลังใกล้จะหมดแล้วครับ เดี๋ยวคงต้องหาจุดแวะระหว่างทางสักจุดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมืดสนิท
หน่ออันนี้ก็คือ ไม่ใช่หน่อครับยอดครับยอดเรียกว่ายอดตาวนะครับ ยอดตาวที่ ตาวก็คือที่เอามาทำลูกชิดนะครับ ยอดตาวก็กินเหมือนยอดมะพร้าวนะครับกินเหมือนยอดมะพร้าวนะครับ ตรงนี้มีไม้แปลกนะครับไม้แปลกนะครับไม้สนนะฮะ เอาไว้น้ำมันนะครับไว้เจาะก่อไฟนะครับขิงนะครับขิง ยอดหวายครับ ยอดหวาย ถั่วดินครับถั่วดินลิสงนะครับถั่วลิสง อันนี้เป็นมะแข่นครับมะแข่น มะแข่นมะแขวนนะครับนี่มาจากอย่างนี้นะครับหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะครับมะแขวน นี่ครับหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ถ้าอยู่กับช่อนะครับมีพริกแห้งเนาะ มีพริกแห้ง มี กระบอกนะครับกระบอก อันนี้ซีนนะครับอันนี้เป็นซีนนะซีนครับ อันนี้เป็นน้ำตาลเนาะ
แม่นแล้ว
น้ำตาล อ้อย อันนี้เป็นงานะครับงา อันนั้นก็งาขาวอ๋อแล้วก็มี หม่อนปะขี้หม่อนงาขี้หม่อนปะ
แม่นแล้ว
เออ อันนี้เขาก็แกะถั่ว แกะเอาเมล็ดนะครับเอาเมล็ดข้างใน ขายแต่เม็ดก็มีขายทั้งเปลือกก็มี ในน้ำผึ้งน้อย น้ำผึ้งเดือน 5มะม่วงโอ้มะม่วงบักแตง ของเยอะเลยครับมันก็มีครับบักอึกก็มีครับ โอ้ อะเราก็พักกันก่อนครับมืดแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ทไวไลท์มันจะขับยากนิดนึงนะคุณผู้ชม เราก็พักให้มันมืดสักนิดนึงครับแล้วก็พอมืดก็คราวนี้ไฟหน้าก็จะทำงานเต็มที่ครับ ก็จะขับได้ง่ายกว่าครับ นี่เขาหนาวเขาก็ออกกำลังกายเนาะ ก็อยู่กันอย่างนี้ครับเขาบอกว่าขาย24ชั่วโมงเลยนะ เขานอนตรงนี้เลยนะครับข้างหลังก็เป็นห้องนอนเลยนะ โอ้ก็ ตลาดบ้านผาเมืองครับ
เราไปกันต่อครับ มืดแล้วไฟหน้าทำงานได้เต็มที่เนาะมันก็จะ สะดวกหน่อยครับ จากตลาดบ้านผาเมืองครับประมาณ30 กิโลครับจะถึงท่าสีครับ บ้านผาเมืองนะครับบ้านผาเมืองครับ บ้านผาเมืองครับยังอยู่ในเขตของ ผาเมืองนะครับ มันมีร้านขายของเยอะนะ มีเรือนพักนะ ก็โอเคเหรอ
สำหรับใครที่มาตกมืดค่ำตรงนี้ผาเมืองก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้คุ้นชินกับทางนะครับ แวะมาพักกันได้ มันเป็นอย่างนี้ครับสำหรับการเดินทางในยามค่ำมืดในประเทศลาวเนี่ย เราจะต้อง มีความระมัดระวังให้มากนะครับเพราะว่าจะมีรถการเกษตรมีคนเดินข้างทางมี รถที่ไม่มีไฟสัญญาณไม่มีไฟท้ายไม่มีไฟหน้า ต้องระวังเป็นอย่างมากครับ เพราะฉะนั้นไฟหน้าของคุณก็ควรจะมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้ว การเดินทางก็ควรมีแผนการที่ชัดเจนแน่นอนครับ สำหรับในวันนั้นผมก็ ผ่านไปจากบ้านผาเมืองก็จะเข้าโซนที่เป็นเหมือนกับไม่มีหมู่บ้านนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ มืดสนิท มืดมีแต่แสงดาวเลยครับเพราะฉะนั้น ก็จะต้องใช้ไฟหน้า ของตัวเองเมื่อไม่มั่นใจให้ช้าครับ แล้วผมก็พาคุณผู้ชมมาถึงครับจุดหมายของเราในวันนี้ บ้านท่าสีครับ ข้ามสะพานแห่งนี้มา ป้ายไฟเหลืองๆทางซ้ายคือที่พักของเรา ซึ่งผมรู้จักอยู่แล้วนะ แค่ไม่เคยมาพักครับ เล็งๆเอาไว้หลายทีแล้ว แต่ที่ขับเลยนี่ก็คือจะไปดูครับว่าด้านหน้ายังมีอะไรเหลือ มีร้านอาหารอะไรเปิดบ้าง เดี๋ยวเราจะได้มาแวะกินครับ เป็นการรีเช็คก่อนครับ ก่อนจะลงรถเข้าไป เช็คอินที่พักเนาะ ก็สำหรับในทริปนี้ พาคุณผู้ชมมาถึงท่าสีแล้วครับ เดี๋ยวในตอนหน้าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไหน ก็ต้องคอยติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราเหมือนเดิมนะครับ เรา จะได้ทำคลิปให้ชมกันต่อไปครับ
สบายดี
นี่คือเรือนพักของเราครับ ที่ท่าสีครับ ที่นี่เขามีบริการ แบบนี้ด้วยนะ มีแล้วก็ต้องใช้หน่อยครับ เจ้าของเขาก็บอกว่า ไม่เคยมีปัญหาอะไรไม่หายนะครับ แต่หยิบโซ่กับกุญแจมาให้ครับ เอ้ามีก็ใช้ซะหน่อยครับ เขาบอกไม่เคยมีประวัตินะ ก็ที่นี่ครับที่พักของเราครับ มณีวันครับ ห้องพักก็ใช้ได้นะครับ ราคา 200,000 กีบครับ ดูดีครับ ผ่านมาหลายที่ ข้างๆก็มีร้าน อาหารนะ มีร้านอาหารก็เป็นร้านที่ รถเที่ยวทางเขามาจอดกันร้านใหญ่เลยนะ ก็สะดวกดีครับ ใกล้ๆนี่ก็คือ เดินไปหาอะไรทานได้ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ ฝั่งนู้นก็มี ก็ มาท่าสีก็เอาตรงนี้แหละครับ ง่ายๆนะครับ ไม่งั้นจะต้องขับเลยไป ท่าโทมนะ ท่าโทมก็จะมีห้องเยอะหน่อย มีโรงแรมหลายที่เมืองใหญ่กว่านะครับ แต่พอดีพรุ่งนี้เราจะลง ไปทางใต้นะครับ ขี้เกียจจะต้องย้อนมาอีก 20-30 กิโลก็เอาตรงนี้แหละครับ ก็ประมาณนี้ครับ ห้องของเราก็ให้ดูนิดๆให้ดูนิดๆประมาณนี้ครับประมาณนี้ นี่ใช้ได้ครับใช้ได้ เฮ้ย อยู่ดีก็ปิดเงียบไม่มีคนเลย แล้วพอรถมาก็บีบแตรเรียกปึ้น แล้วก็มีคนมานั่งกินเต็มเลยครับ เฮ้ย แปลกดีคุณผู้ชม คือมันเป็นระหว่างทางเนาะ คือเราก็ได้รู้ว่า มันมีคนเที่ยวทางอยู่ตลอดวันตลอดคืนนะครับ บางคนก็ถือ เฝอมาแบบนี้เลย กินกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ ควันฉุยเลยครับ ก็แปลกดีนะครับ